เชียงแสนเอ็กซ์เพรส การเดินทางที่สะดวกสบายระหว่างเชียงแสนเชียงราย เชียงแสนเอ็กซ์เพรส หรือบริการรถโดยสารระหว่างอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายไปยังตัวเมืองเชียงรายกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นในหมู่นักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่ต้องการเดินทางระหว่างสองเมืองนี้ ด้วยความสะดวกรวดเร็วและราคาประหยัดผู้โดยสารสามารถเลือกใช้บริการได้หลากหลายรูปแบบ เช่นรถโดยสารประจำทางท้องถิ่น รถมินิบัสปรับอากาศ GreenBus หรือเอ็กซ์เพรส แท็กซี่ร่วมหรือแม้แต่รถเช่าส่วนตัว โดยทั่วไปแล้วรถโดยสารท้องถิ่นจะให้บริการทุกๆชั่วโมงตั้งแต่เวลา หกนาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกา ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มีแผนการเดินทางที่ตายตัว ค่าโดยสารจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทเท่านั้น รถจะรับผู้โดยสารตามจุดจอดต่างๆ เช่นหน้าเซเว่นหรือตลาดกลางเมือง และใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรและจุดแวะรับผู้โดยสารระหว่างทาง สำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น ยังมีบริการรถมินิบัสหรือ GreenBus ซึ่งมีเบาะนั่งที่กว้างขวาง มีเครื่องปรับอากาศและสามารถจองล่วงหน้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น สิบสอง Go Asia หรือบัสบูดได้ค่าโดยสารของรถประเภทนี้จะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งโดยไม่แวะรับผู้โดยสารระหว่างทาง อีกทางเลือกหนึ่งคือการใช้บริการแท็กซี่ร่วม ซึ่งสามารถเรียกได้ตามจุดสำคัญในเมืองเชียงแสน เช่นท่ารถหรือหน้าวัดค่าโดยสารเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยถึงแปดร้อย บาทแล้วแต่ระยะทางจริงและจำนวนผู้โดยสารร่วมเดินทาง ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่รวดเร็วและเหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางเป็นกลุ่มหรือมีสัมภาระมาก หากคุณมีรถยนต์ส่วนตัวหรือเช่ารถขับเอง การเดินทางจากเชียงแสนไปเชียงรายจะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงระยะทางประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตร เส้นทางผ่านถนนหลวงหมายเลข หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ สภาพถนนค่อนข้างดี มีจุดบริการน้ำมันและร้านอาหารตลอดเส้นทาง เชียงแสนเอ็กซ์เพรสไม่ใช่แค่เพียงเส้นทางการเดินทาง แต่ยังเป็นตัวเชื่อมโยงความสะดวกในการท่องเที่ยวภาคเหนือของไทยอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ต้องการชมความงดงามของแม่น้ำโขง วัดพระธาตุผาเงาหรือผู้ที่มีภารกิจในตัวเมืองเชียงราย เส้นทางนี้ตอบโจทย์ได้ทั้งในด้านความสะดวก ราคาและความยืดหยุ่นในการเดินทาง ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ นักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางประจำเชียงแสนเอ็กซ์เพรสคือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในการเดินทางระหว่างเชียงแสนและเชียงรายในปัจจุบัน